ผม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ ผม อยู่ที่วัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยาครับ ตอนนี้ผมกำลังจะ เดินไปสักการะหลวงพ่อโตที่อยู่วัดพนัญเชิงนะครับ ใครที่มาที่ จังหวัดอยุธยาผมแนะนำว่า ไม่น่าจะพลาดวัดนี้นะ วัดใหญ่ คนมาเยอะพื้นเป็นไม้นะครับ โอ้โห หลวงพ่อโตจริงๆครับ โตมากเลย สุดยอดเลยครับ แล้วเขาก็จะมาเดินรอบองค์พระกันใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ อ๋อเขามีคนมา ถวายผ้าห่มองค์พระ หลวงพ่อโตเขาให้วางอยู่รอบๆ ดูพระองค์นี้ดิ ตรงหน้าผาก น่าจะเป็นอัญมณี เหมือนมีชีวิตนะครับ พระยิ้มด้วยนะฮะ
อ่าโดนโดนก็จบจบเลย ม้วนเดียวจบ